วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของรถจักรยานยนต์ที่เต็มไปด้วยความเท่ ดุดันและมีสไตล์กับมอเตอร์ไซค์ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรสีดำด้านที่กำลังยืนเด่นเป็นสง่าอยู่กลางโชว์รูมหรูสีขาวล้วน ภาพที่คุณจะได้เห็นในวิดีโอนี้ไม่ใช่เพียงแค่การโชว์รูปลักษณ์ของรถเท่านั้น แต่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของพลัง ความเรียบง่ายและความโดดเด่นที่รวมอยู่ในคันเดียวกัน สีดำด้านหรือ Matte Black ถือเป็นสีที่กำลังมาแรงที่สุดในกลุ่มผู้ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ในชนบทของไทย เพราะมันให้ความรู้สึกแข็งแรงลุยได้ทุกที่และไม่ต้องดูแลมากนักไม่ว่าคุณจะวิ่งบนถนนลูกรังลุยทางนาหรือจอดไว้หน้าบ้านกลางแดดจัดสีนี้ก็ยังคงความหล่อได้ตลอดเวลา แต่เมื่อรถสีดำด้านคันนี้ถูกวางไว้ในโชว์รูมหรูสีขาวสะอาด ทุกมุมทุกเงาและทุกเส้นสายของตัวรถก็ถูกเน้นให้เด่นชัดยิ่งขึ้น โชว์รูมหรูที่ปรากฏในวิดีโอนี้มีพื้นกระเบื้องหินอ่อนสีขาว ผนังสีขาวล้วนและไฟเลดสีอบอุ่นที่ส่องสะท้อนผิวด้านของตัวรถได้อย่างมีมิติ กระจกบานใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติจากภายนอก ทำให้ทั้งโชว์รูมดูโปร่งโล่งและทำให้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ดูมีออร่าและพลังยิ่งกว่าเดิม นี่ไม่ใช่แค่การถ่ายทำเพื่อขายของ แต่มันคือการถ่ายทอดความหลงใหลในดีไซน์ที่ลงตัวของรถสำหรับทุกสภาพถนน รถจักรยานยนต์คันนี้ออกแบบมาเพื่อใช้งานได้จริงในทุกวัน ไม่ว่าคุณจะขับไปส่งของที่ตลาด ไปทำงานในเมืองหรือขี่ไปดูนาในตอนเช้าด้วยเครื่องยนต์ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงแรงบิดพอสำหรับขี่ขึ้นเนิน หรือวิ่งทางไกลในชนบทการออกแบบของบังลมไฟหน้าและบังโคลนล้วนถูกคำนึงถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แต่ยังไม่ทิ้งความเท่ที่ทำให้ทุกคนต้องหันมอง ในวิดีโอนี้เรายังได้แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของตัวรถอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบเลดทรงเกลียวแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลล้อแม็กสีดำเงาตัดกับตัวถังสีดำด้าน และเบาะนั่งที่ให้ความรู้สึกนุ่มนั่งสบายแม้จะขี่ระยะทางไกล เรายังเก็บเสียงเครื่องยนต์จริงแบบไม่มีการปรับแต่ง ให้คุณได้ยินเสียงดิบๆของพลังจากเครื่องยนต์ที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ รถมอเตอร์ไซค์สีดำด้านนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่มันคือคำตอบของคนไทยในยุคใหม่ที่ต้องการความประหยัด ใช้งานได้จริงและยังดูดีในทุกมุมมองไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ในหมู่บ้าน รถคันนี้สามารถสะท้อนตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจน และวิดีโอนี้ก็พร้อมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นด้วยตาคุณเอง ถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่แตกต่าง ไม่ตามใครและมีความคลาสสิกในแบบของตัวเอง รถคันนี้คือคำตอบและถ้าคุณชอบวิดีโอที่ให้มากกว่าการรีวิว AutoTrend 360 คือช่องที่คุณไม่ควรพลาดเพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสกับทุกเทรนด์ยานยนต์ ทั้งจากในเมืองและต่างจังหวัดที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วคุณจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปเจอโลกของรถแบบที่ไม่เหมือนใคร